พ่อใหญ่เจ้าคือบ่ไปประชุมนำกับเจ้า
เอาเขาเจ้าประชุมหยังเดียวเนี่ย
เว้ยกับประชุมวางแผนครอบครัวแล้ว
โอ้วางแผนครอบครัว
เขาว่าควันมันเกิดหลายโพดมันล้นโลกว่าซัน เขาก็เลยแจกบักกะโลงมานี่
ว้าย
นี่จะให้บ้าง
อ้าวว่าแผนครอบครัวก็แจกถุงยางอนามัยแจกยาคุ้มไปสันตัวสิมาแจกมากะโลงจังใด เสี่ยวมาหยังละบักกะโลงหัน
เขาว่าเอามาให้เขียนแอวไว้
ว้าย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเบิ่งมาจดเอาพร้อมมือแรงหัน
เออ
มาฟังเบิ้งว่าเงื่อนใดที่ดังดูกันหมู่
โอ้เฮ็ดจังซี่บ่วางแผนครอบครัวหัน
จ้า
เออเป็นตะมวนอยู่ดอก
มันว่ามาแล้ว
โอ้ยมันบอกไปทั่วทีปเนาะเนี่ย
เอาแปวเด้อเจ้าหัน